อุ้ยวันนี้ขายดีจริงๆเลยลูกเอ้ย
พวกฉันต้องขอบคุณยายมากๆเลยนะจ๊ะ
ทั้งแบ่งที่ให้ทั้งช่วยเรียกลูกค้าจ้ะ
ไม่เป็นไรลูกเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ เจอคนดีอ่ะยายก็ต้องตอบแทนสิวะ ตั้งแต่พรุ่งนี้นะ
ใช่คนที่ชาวบ้านเขาลือกันหรือเปล่าว่าหนีคดีมาอยู่ที่เนี่ย อ๋อ ยายก็ระวังไว้เถอะช่วยคนไม่ดูตาม้าตาเรือเดี๋ยวจะเดือดร้อนไปด้วย เอ้า เงียบทั้งผัวทั้งเมีย ยายไล่สองคน
ผีเจาะปากมาพูดหรือไงวะ ฮะ นี่เองเห็นกับตามาหรือว่ามีใครเขาบอกเองมา
เออคืออ๋อก็ได้ยินคนเขาลือมา
โธ่เอ้ยมันอีกแค่ข่าวลือต่อให้มันเป็นเรื่องจริงนะข้าก็ไม่สนใจหรอกโว้ย
เอ้า ยายไม่โดนกวนติดร่างแหไปด้วยเหรอ
<laughs> แบ่งที่แบ่งทางให้คนทำมาหากินสุจริตอย่างเงี้ยทำไมข้าต้องกลัวด้วยวะข้าถามหน่อยเถอะ <laughs> ทุกคนฟังเลยนะฟังทางนี้เลย ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าไอเด็กสองคนเนี้ยประวัติเป็นมายังไง คนเราอะนะไม่ก็ต้องทำผิดทำพลาดกันมาเหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยเขาตั้งใจทำมาหากินเขาไม่ได้ไปปล้นไปจี้ฮะ เขาไม่ได้ทำอะไรใครเลย เขาอยากจะลืมตาอ้าปาก พวกเราต้องให้โอกาสเขาจริงไหมจริงไหมอ่ะถ้าใครเห็นด้วยตบมือให้ข้าเลยว่ะตบมือเลยเออนี่ต้องอย่างนี้สิวะ แต่ ส่วนแก
ยาย
อีนางลำไย อย่าให้ข้ารู้นะเว้ยว่าไปพูดจาพล่อยๆแล้วก็มาหาเรื่องเด็กพวกนี้อีกไม่อย่างนั้นน่ะเองกับข้าน่ะเจอดีแน่
มายายจะทำอะไรฉัน
แหม ลอยหน้าลอยตานะมึงนะข้าไม่ทำอะไรหรอกแต่ข้าจะพูด
ยาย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 
มาได้เลย
ยาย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 
มาเลยมาตบให้ปากแตกแหกปากฉีกเลย
ฝากไว้ก่อนค่ะ
มาเอากลับมาด้วยนะเว้ยโอ้ย ก็ดูมาสิอีนี่นะมันสารแหน่ทุกเรื่องชอบหาเรื่องชาวบ้านตลอดเฮ้ยนี่เองสองคนอย่าไปสนใจมันลูกนะเราตั้งใจทำมาหากินนะลูกนะอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาลูกไปไปนี่อย่าให้อย่าให้เห็นหน้ามันอีกนะเอาไปลูกไปไปโอ้ยอีนางนี่ต้องเจอยาย โอ้ย จะเป็นลม
ว่าไงเรียบร้อยมา
เรียบร้อยอะไรล่ะก็โดนยายแก่นั่นน่ะด่าเปิงมันนะสิ
แก่ ยายมณีเหรอ
เกือบโดนตบด้วยเนี่ย
โอ้ย อะไร
เอ้าก็ค่าจ้างที่ไปป่วนสองคนนั้นไง
โอ้โห หน้าด้านนะเนี่ยทำงานไม่สำเร็จอ่ะยังมีหน้ามาขออีก
อ้าว จะโกงกันหรือไงยะ
อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยยกกบเลย จะลองไหม
ไปก็ได้วะ อะไรวะ
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจออะไรจะมี
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ